ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับรายการแล้วก่อนอื่นผมขอสักยินอนุญาตเปลี่ยน skin แป๊บนึงนะ ผมพบไปเผลอไปกดข้อล้างข้อมูลเกมนะ ก็แทบจะไม่เหลือเลยนะ HK ภาษาอะไรวะเนี่ย HK อยู่ไหนวะเนี่ย ที่ปรับภาษานี่อ๋อนี่เปล่าวะอันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้ว โอ้ยมันอยู่ไหนมันที่ปรับภาษา หาแป๊บ HK หลุดเลยครับผม เราก็ ไม่ค่อยจะรู้จะทำอะไรวันนี้มา โปรเจกต์อะไรดีครับผมวันนี้ ก็ไม่ได้เล่นมาสเตอร์นั้นเราก็โปรเจกต์สร้างเรียกพี่แล้วกันเนาะ โอเค ฝรั่งเยเคเยี่ยม จะไปโปรเจกต์สร้างเรียกพี่ โอเคครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับถ้าเสียงเบาไงเดี๋ยวผมจะปรับเสียงให้ดังนะครับ ก็ รอหน่อยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรกันดีนะ เราก็ อย่างแรกนะผมว่าผมจะทำคำว่ารักในหลวงนะครับ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยว ขอหา แค่นี้แหละอุปกรณ์มีแค่นี้นะครับ ก็ ตรงนี้แล้วกันครับ เอาสัก4 5ทุบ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  ทุบโอเค1 2 3 4เอาสูงๆหน่อยนะ สูงอีก สูงอีกโอเคประมาณนี้ครับ โทษดีนะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ คุณชินไม่ค่อยสบายเหมือนกันครับ คุณชินก็ไม่สบายผมก็ไม่สบายนี่ ติดไข้กันมาหรือเปล่านี่ คุณชินติดผมหรือผมติดคุณชินนี่ ผมว่าผมน่าจะไปทำให้คุณชินติดผม นะ โอเค เราต้องทำอะไรสักอย่างที่แปลว่าเรา เอ๊ะ ใช่ รัก ปิดได้ได้ฮะ คนไทยหรือเปล่าเนี่ย คนไทยหรือเปล่า กอไก่ โอเคเอ้ย ทำยากอยู่สมควรนะครับ โอ้ย ขัดคออ่ะ ผมเพิ่มเสียงกันแล้วกันเนาะ แต่ความเป็นจริงในเสียงเบามากนะที่ผมดูไว้นะ ไอ้ที่ผมดูนะ ก็จะอัดประมาณสัก เสร็จแล้วก็ ถ้าเสร็จคำว่ารักในหลวงผมก็น่าจะพอละ ไม่ค่อยไหวนะ หรือไม่ไหวหรือไหวไหวนะแต่ว่าก็มันเป็นโปรเจกต์สร้างเรียกพี่ครั้งนี้นะ เงียบๆไปหน่อยเนาะ เงียบไหมท่านผู้ชมถ้าเงียบผมจะได้เปิดเสียงให้เปิดเสียงเกมนะ เดี๋ยวผมก็เปิดเสียงเพลงก็ได้นะจะได้ไม่เงียบนะครับ Yes sir โอเคกอไก่ กอไก่มันใหญ่กว่ารอเรืออีก ลดลงนิดนึง โอเคกดออก โอเคกอไก่โอเคเหมือน รัก ทีนี้แหละ ความยากมาบังเกิด โอเค มาตรงนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทย โอเคติดไว้อย่างนี้ติดไว้ แล้วก็อย่างนี้ น่าจะเป็นสระอานะ จะบ้าเหรอ ไม่ม้วนไม่ม้วนอ่ะ โอเค เป็นรูปเป็นร่างซะหน่อยไม้ม้วน แต่ตรงนี้นิดนึง 1 2 3 4ใช้พื้นที่เยอะไปหรือเปล่านะครับอาจจะเยอะไปนะ อึสอึสอึส โอ้ย <coughs> โอเคครับเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงตัวเองเอาละกันเนาะ โอเคเรารักใน จะลอง โอ้ย โอเคครับ ซะ ขึ้นเนาะเอาเราขึ้นมานิดนึงก็ได้ รักในหลวง <laughs> แปลกๆเนาะแปลกๆนะคำว่ารัก อ่ะไอ้คำว่าใน ถ้าเขียนรัชกาลที่9มันจะยาวเกินไปหรือเปล่า ช่างมันเถอะ <laughs> รักในหลวง เพราะท่านทำเพื่อคนไทย ด้วยสมาของพระราชา ส่วนใหญ่ผมชอบฟังเหมือนกันนะเพลงในหลวงนะแต่ผมจะฟังแบบ ผู้ปิดทองหลังพระอะไรแบบนี้นะเพราะว่า ก็เนื้อหามันดีอยู่นะ แล้วมันก็อย่างหนึ่งนะเป็นชื่อจริงของในหลวงด้วยนะผู้ทองหลังพระ นะครับ ว่าจะเปลี่ยนเวอร์ชัน Minecraft นะ ไม่รู้จะเปลี่ยนดีหรือเปล่า ขอปรึกษาคุณชินก่อนนะครับ ปรึกษาเพื่อนนะ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งถ้าผมโหลดมาผมอาจจะไม่มีเพื่อนเล่นก็ได้นะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็ต้องปรึกษาอะไรกับคนเยอะนะ ช่วงนี้ต้องปรึกษาอะไรเยอะนะครับ เรารักในหลวง เอาตัวนี้ออกแป๊บ โอเค ตอนนี้6 นาทีครับ เฮ็ดเคเหมือนเล่น Minecraft ทั้งชั่วโมงอะ โอ้ย ยากจังว่ารอลิง ขอคิดแป๊บ โอเค รอลิง รอลิง เดี๋ยวคิดแป๊บ คิดแป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณตัดตรงนี้แป๊บ โอ้ย เครียด ขี้เกียจทำมากเลยนะ ทำยากด้วยแหละ คือแล้วผมไม่ได้ตัดต่อ ขี้เกียจตัดด้วยนะ ขี้เกียจตัดซะด้วย ขี้เกียจตัดนะ เพราะว่า เดี๋ยวก็ไม่เชื่อว่าผมทำนะ โอเค โอเค ประมาณนี้ได้ปะ ลอลิงมันเหมือนลอลิงนะ แต่หัวหีบนี่แม่ง ตัวใหญ่มาก มันกินพื้นที่มากเลยนะ วอแหวน โอ้ วอแหวนนี่ออกไปอีกบล็อกหนึ่ง โอเค เหลืององูนะ งองูนี่ต้องไปไกลหน่อยนะ น่าจะพอแล้วมั้งนะ โอ้เช็ด ถึงไหมวะ ขอให้ถึงที่เถอะ ขอให้พอดีเถอะ พอดีไหม พอดีเป๊ะ โอเค ออกแป๊บ ที่จริงเกินมาบล็อกหนึ่งด้วยแหละ <laughs> ที่จริงเกินมาบล็อกหนึ่งนะ ถ้ามันกับ โอเค โอเค รักในหลวงนะครับ เพราะท่านทำเพื่อไทยนะครับ เราไปติดไฟข้างหลังดีกว่านะครับ แล้วทำตรงนั้น โอเค ติดไว้ ติดไฟตรงนี้นะครับ ฟึบฟึบฟับ ฟึบฟับฟับฟึบฟึบฟึบฟับ ฟับฟึบฟึบฟับฟับฟึบน่าโอเค แต่ฟึบฟับไปไหนวะ โอเค กอไก่ อาโมจินเยลคนละอันแหละ ผมจะพยายามนะ ตอนนี้คุณกินก็ไม่สบาย ผมก็เป็นหวัดนิดนึงนะครับ ถ้ามีเกิดความขัดแย้งส้นตีนติดคออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> หยาบไปหน่อยหยาบหน่อยหยาบหน่อย ตีนติดคอ มันเหมือนมองม้าถ้ามองมุมนี้ เรารักในหลวงครับ ทำไมใจถึงรักพระองค์อย่างนี้ มันจะมืดแล้ววะ ช่างมันนะงองูแล้ว หอยหีบอยู่เลยนี่วะ อึ๊บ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  อึ๊บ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  อึ๊บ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  อึ๊บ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  อึ๊บ อึ๊บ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 โอเค อึ๊บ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 อ้าว ขุดออกแป๊บโอเค อึ๊บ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  อึ๊บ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  อึ๊บ อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บ โอเค อึ๊บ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 เรียบร้อยครับผมทุกท่าน โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับคำว่าเรา รักในหลวงแต่เขียนว่ารักในหลวงธรรมดา โอเคครับท่านผู้ชมนี้ต้องขอตัวลาก่อนอย่าลืมกด subscribe กดติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดซับนะครับถ้าไม่ชอบไม่ต้องกดอะไรนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ